น้ำแข็งร้อนก็น้ำได้ ได้ยังไงวะ มันฟังดูขัดแย้งสุดๆ ใช่ไหม ลองคิดดูนะ น้ำแข็ง ใครๆก็รู้ว่าคือของแข็งที่เย็นจัด แค่เอามือไปแตะยังรู้สึกปวดเย็นจนแทบทนไม่ไหว ส่วนคำว่าร้อน นี่คือสิ่งที่ตรงข้ามกับน้ำแข็งอย่างชัดเจน อยู่คนละขั้วสุดๆ แบบนี้ แล้วมันจะเป็นน้ำได้จริงๆ เหรอ ทีนี้ถ้าเราดูจากหลักวิทยาศาสตร์ น้ำแข็งก็คือน้ำที่เพียงแค่อยู่ในสถานะของแข็งนั่นแหละ เวลาที่อากาศเย็น พลังงานของโมเลกุลน้ำลดลง โมเลกุลเรียงตัวกันแน่นจนกลายเป็นน้ำแข็ง แต่ถ้าน้ำแข็งนั้นได้รับความร้อนมากพอ พลังงานเพิ่มขึ้น โมเลกุลก็จะเริ่มขยับออกจากกัน สุดท้าย น้ำแข็งก็ค่อยๆละลาย กลายเป็นน้ำกลับมาในสถานะของเหลวแบบที่เราคุ้นเคย นี่แหละ ความพิเศษของธรรมชาติ แม้สิ่งที่ดูตรงข้ามกันสุดขั้วอย่างเย็นกับร้อน หรือของแข็งกับของเหลว ก็เชื่อมโยงถึงกันได้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขว่าเหมาะสมหรือเปล่า ถ้าคิดในเชิงปรัชญาหรือชีวิตจริง มันก็ไม่ต่างกันเลยนะ บางทีคนที่ดูเย็นชาเงียบขรึมหรือห่างเหิน อาจจะแค่รอใครสักคนหรือเงื่อนไขบางอย่างที่จะมาส่งความอบอุ่น เติมเต็มหัวใจให้ละลายความเหงาหรือความเย็นชานั้นออกมา น้ำแข็งร้อน ก็น้ำได้ บางทีเราทุกคนก็เหมือนน้ำแข็งในบางช่วงชีวิต คนละลายใจเราอาจยังมาไม่ถึง หรือโอกาสดีๆกำลังเดินทางมา สุดท้ายลองคิดดูว่าคุณเองรอเงื่อนไขแบบไหนอยู่ ใครหรืออะไรที่จะเป็นความร้อนมาละลายน้ำแข็งในใจของคุณได้บ้าง บางที ชีวิตเราอาจแค่กำลังรอเวลาที่เหมาะสม แล้วบางสิ่งที่เคยดูตรงข้ามกัน ก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งใหม่ไปได้